<laughs> ครับสวัสดีทุกท่านนะ วันนี้เราก็กลับมากันมาอีกแล้วกับเกม ROV นะทุกคน ซึ่งวันนี้เรา
ยังใช้ skin ขึ้นลาอยู่เลย
ดูดิ เรามี life coach อยู่ในทีมด้วยดู
โอ้ยกูนึกว่าจะแน่
<laughs> ดูดูดูเอลสุเป็น life coach นะทุกคนตาเนี้ย คือเปิดไมค์ด่ายังไม่มีการดับตัวสักคนเลยเว้ยแต่ด่าละด่าละกูด่าก่อนละ
ขึ้นลา skin นะ
<laughs> สาภาพนะทุกคน
ขึ้นลา
เลงเลง
แล้วก็สิ่ง โอ้ยอย่าเดินอย่างนั้นดิ มึงไม่ใช่โลมาสัตว์ เฟิร์สบัต
ไปเดี๋ยวเราจะทำการเดินไปซอมเบิงโค้ดเราก่อนนะทุกคนไป เดี๋ยวเรามันหาว่าเราไม่เดินช่วยนะไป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 มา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  เอ้าโค้ดแม่งกลับบ้านแล้ววะ
นัมเบอร์ได้
นี่ยังไงยังไงโค้ดโชว์เลยหรือเปล่าเอ้ยเล้งเล้งเล้งโอ้โหย นี่ถ้าโค้ดได้นี่ โค้ดนี่ พูดใหญ่เลยเนี่ยถ้ามันได้อะ อุ้ยอุ้ยเหี้ยโดนดักเว้ยตายเลยปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยแย่อยู่แย่อยู่แย่อยู่เออไม่ตายโห แย่นะเมื่อกี้ เดี๋ยวโค้ชด่าเลยนะเนี่ยตายจังหวะเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยโง่อย่างเงี้ยโดนแน่โดนแน่
เฮ้ยยังไม่ตาย
เชี่ยเทลเหลือหน่อยเดียวว่ะไปกับอันตีได้ปะวะ ไปไหนแล้ววะ
ตาย
เดี๋ยวมันหาว่ากูไม่ใช้อันตี
มันอยู่ในป่ามันทำอะไร
<laughs> มันอยู่ในป่า สภาพไลฟ์โค้ดนี่ไงเอ้า
เอาดิซิวโอ้โห
โห โอ้กดไม่ไปวะโอ้แย่ โอ้เราจะตายแทนนะเนี่ยเราจะตายแทน
กูถึงก็โอ้โหเลย
โอ้ยเชี่ยโอ้โห <laughs> สภาพอันนี้ตายโง่เลยนี่
ไม่จับโอ้โห
เดินก่อนครับทุกคนเนี่ยเราก็ต้องเดินให้มันเยอะๆหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวไลฟ์โค้ชเขาจะเสียใจนะที่เราไม่ขึ้นไปช่วยเขานะ เออโอเคโรมเราตายไปแล้วนะ เฮ้ยเกินตีนะไม่ทันนักสภาพนะ โอเค โอ้ยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้วโอ้โห โค้ชด่าเลยปะเนี่ยโค้ช โค้ชว่าไงโค้ช
ซิวโหดๆเลยดิ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วโอ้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 อันติ ไปช่วยโค้ชหน่อยเว้ยเดี๋ยวโค้ชตายเว้ยไป
อะไรกู
ติดติดไฟช็อตไฟช็อตไปดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนโดนแล้ว
โอ้
โอ้แย่แล้วไม่น่าเลยเพื่อน
โอ้มึงไม่กลับมาละ
เออไม่กลับแบบไวโอโค้ชบอกเงี้ย
มึงไม่ใช่โรมกูก็บอก
เออมึงไม่ใช่โลมนะโค้ชบอก อีอ้อยนี่มันแรงนะเนี่ยโอ้ติดตีนหมาเลยถอยอืดตืดโอ้โหเฮียกูไม่ทัน
ก็บอก
เอ้ามันอยู่ยังไงให้ป้อมแตกวะน่ะ
เว้ย
อะไรวะ
ไปกินแพงไปกินแพงเปล่าๆอีก
<laughs> skin แพง skin แพงเปล่าๆไอ้เหี้ยเริ่มโทษนู่นโทษนี่เอาง่ายๆคือแม่งด่าทุกคนยกเว้นตัวเองอะ
ดิวกูก็ไม่เอาเลย โชว์หน่อยดิ
เออมึงโชว์หน่อยดี ซิลบอกจะบ่นอะไรเยอะแยะ
โชว์สักนิดเลยว่ะ
อ๋อเอ้ยมันพูดตลอดเลยว่ามันพูดทั้งเกมเลยเว้ยนี่ขนาดตัดมาบ้างแล้วนะเนี่ยมันพูดแบบไม่หยุดเลยอะนี่1-1ได้นะ
วาย หนึ่งกับกูได้นะ
ทำไมว่าคนเราโอ้โหดูดิมันแย่ง buff คน buff ฟาร์มเราด้วยแต่เราไม่สนใจเราจะแย่งมันคืนนะ ดูนะ1 2ไงไม่ต้องเอามึงอะเออ warp โชว์ไปที เนี่ยคนอย่างนี้นะแบบโอ้โหคือเอาจริงตาเนี้ยไม่ได้สนใจที่จะเล่นเลยเว้ย ไม่อยากชนะเดี๋ยวแม่งได้ดาวเออ คือเราไม่ใช่คนหิวดาวขนาดนั้นเข้าใจปะ
เต็มเลย
จะแพ้ก็ได้อย่างเงี้ยไม่ได้อะไรชิวๆเออแม่งไม่อยากให้มันได้ดาวจัดเลย
เนี่ย ยิงสูงไม่โดน
อือหือโทษซูมไม่โดน สภาพ
มีแววแพ้มาแล้ว
เออแววแพ้มาแล้วไอ้เหี้ยมันแพ้ตั้งแต่มึงเลือกตัวแล้วเว้ย
ต้องมีแววแพ้มาละ
คือแบบเขายังไม่ทันได้ทำอะไรกันเลยมึงด่าเขาแล้วอะเอาจริงไวโออะคือ
โอ้ยกู
เลือกที่หลังมันนะแต่มันน่าจะแบบหมั่นไส้ว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งเปิดมาก็ปากดีเลยกูเลือกไวโอแม่งเลยอย่างเงี้ย <laughs> เหี้ยมันปากดีจริงมันด่าทุกคนเลยเว้ยคือแบบแย่อะ
ไม่ต้องเสือกพูดได้ปะมึงเล่นให้ดีก่อน
เทพเจ้า <laughs> มึงพูดอยู่คนเดียวเลยควายคนอื่นเขาพิมพ์นะเนี่ยจริงๆไม่มีใครพูดกับมึงเลยเนี่ย จริงนั่งซูมรอลาดเออก็จริงอีกอะ แล้วแม่งไม่โดนด้วยนะประเด็นนะไอเวน
หุบปากตั้งแต่ฟิลมึงไม่ต้องพูดสักเรื่อง
เห็นไหม คือมันด่าทุกคนอะ
มาเล่นปากมันกลุ่ม
ยกเว้นตัวมันเองเว้ย
โง่ ไอ้เบอร์มึงก็ได้เบอร์
เดี๋ยวโอ้โหเขาแบบไลฟ์โค้ชจัดอะ
เออ
เฮ้ยช่วยกันช่วยกันเออตียิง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 เออ โมเฮียหนีแล้ว
ในป่าเลยครับไปหิวกล้วยอ่ะ
<laughs> ในป่าเลยครับถ้าหิวกล้วย อะไรของมึงวะ แล้วมันมีเยอะด้วยนะคนอย่างนี้ในเกมอะโอ้โหมีโคตรเยอะเลยเว้ยแบบอะไรของแม่งก็ไม่รู้ โอ้ย ปวดหัว กลับทันบอกว่าไอ้เหี้ยนี่เหมือนรู้เลยโอ้โหติ่งดงตรงดิ่งมาเลยโอเคไม่รอดละไม่รอดละ เฮ้ยต้องพีชีพแล้วเพื่อนอยู่โคตรไกลเลยเว้ยปุ๊บโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮียฟิกเกอร์มากูเลยเอือก็ยอมจำนนไปดีครับ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ปุ๊บปับปุ๊บปับนี่ไงโคตรตายแล้ว ด่าอีกปะเนี่ยพิมพ์เลยปะเนี่ยตายแล้วพิมพ์เลยปะเนี่ย ไหนดูดิ นี่ไงกูว่าแล้วเฮียคนนี้
เหี้ยเห็นกูได้ไง
โอ้โหไม่เห็นได้ยังไงก่อนกูถามจริงไม่เห็นได้ยังไงจังหวะเมื่อกี้ถ้าไม่เห็นนะ มึงก็ไม่เห็นมันได้ยังไงโอ้โหเฮียอู้แรงแรงอู้แรงมากเลย เฮ้ยป่าฝั่งนู้นแม่งโคตรแรงเลย
โอ้โห
โคตรแรงเลยวะ
คิดก่อน
อันติ ปับ ไม่ทันนะ เออไม่ได้สักตัวเลยนะกลับก่อนเดี๋ยวตาน ดูดิดูสกอร์มันดิทุกคนคือแบบโอ้อะไร เอาแล้วมันตายอีกแล้วเนี่ย
รอ
สภาพโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหไบร์ทนี่แม่งสุดเลยวะ
เฮ้ยแล้วใครทำอะไรตั้งเขาสองคนน่ะ
แต่ไบร์ทเขาไม่มีปากมีเสียงเลย โดนด่าแล้วมึงไปกันสองคนน่ะโดนด่าแล้ว
ไปไหนกันสองคนน่ะ
เออไปไหนกันเล่า
Ground yourself.
แย่เนี่ยไปสองคนนะเอ้ยตายอีกปะเนี่ยโอ้ยตายนะโว้ยกูเดินอยู่กูเดินอยู่
โอ้
โอเคโอ้แล้วกูไม่ได้ด้วยนะ โอ้แย่ว่ะเอ้ยโค้ดเกิดแล้วว่ะ
แล้วให้โอตายเอง
ก็คนอื่นตายไม่ได้อะแต่ตัวเองตายได้อะไงสุดยอดว่ะทุกคน
Electric.
เกมนี้คือแบบคนอื่นห้ามตายเลยเว้ยมันตายได้คนเดียวเว้ย
แม่มึงไม่
หรือมันเอาแบบ พูดเอาหาเฉยวะแบบเออไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบพูดอยากพูดอยากพูดก็เลยพูดก็เลยด่าเฉยอย่างเงี้ยแบบเก็บกดอย่างงี้ปะ อยู่บ้านไม่ค่อยได้พูดอะเหมือนแม่ก็เออพ่อแม่ก็ ไม่อยากให้พูดเยอะงี้เปล่า พูดน้อยเรียบร้อยน่ารักเปล่าอยู่บ้านอะ เอาจริงส่วนใหญ่นะคนอย่างเงี้ยเวลาอยู่บ้านมันจะแบบแอบเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักไงใช่ไหม
เออนั่นแหละไบร์ทมึงทำ
เมื่อก่อนอุ๊ยเหี้ยตายแน่เลยอู้เหือรออะไรล่ะ
ตัวก่อนเลยละกัน ดูดเลือดไปชิ้นสุดท้าย
<laughs> เออดูเรื่องไปชิ้นสุดท้ายไงโอ้ดูของโค้ดดิ คือโค้ชเขาจะรู้แบบว่าต้องออกอะไรก่อนไงเป็นไง คือถ้าแบบถ้าเกมนี้ชนะไอ้เหี้ยชนะเพราะโค้ชเลยนะเว้ยเรามีโค้ชในทีมเว้ยเลยชนะไง เออก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ตายปะวะน่ะ อันตี ตาย อะไรวะ อะไรครับเนี่ย ทันปะน่ะ โอ้ กูไม่ทัน โอ้โห แม่งแข่งไปดิ โอ้ย โอ้โห เยอะแยะ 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 ถอยก่อน ถอยก่อน เพื่อนถอยก่อน เว้ย อ้อยถึงบ้านแล้ว เอ้ย กลับก่อน กลับก่อน เดี๋ยวแม่งตีป้อมแตกอีก เออ เอาจริง ไม่ได้หวังชนะนี่หว่า ไม่ซีเรียสแล้วกัน เนาะ ดูทรงแล้วก็น่าจะ ล้อแร่ ล้อแร่ มันอยู่นี่ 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 เอ้ย มันรอมีอันติแน่เลยใช่ไหม มันรอมีอันติแล้วเข้ามาบูบับ บูบับ บูบับเรา แต่ไม่เป็นไรเรามีแข็ง
สู่นักล่าเหยื่อ
เออ แล้วมันก็พูดทั้งเกมจริงๆมาแล้ว โอเค แข็ง ชิน แล้วมันหนีได้เนี่ยดิ มันหนีได้อะทุกคนดูดิ จืดจ๊าด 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 ไฟช็อต นี
นี่นอน่ดีกว่า
นอนดีกว่าวันนะ อะไรวะ อะไรของมันวะ เฮ้ย เราต้องพิมพ์ชมโค้ชแล้วนะ นี่ ถ้าชนะนี่เพราะโค้ชเลยดูดิ โค้ชคือแม่ง คือผู้เหลือรอดไปดู เออ ไงล่ะ เอลสูเม็ดส้มไม่รู้ไง เออ เฮ้ย อีอ้อยวะ เอาไงวะนะ เอ้ย มันนิ่งวะ มันนิ่ง หรือมันแอบอยู่วะ เอา มันไม่ได้แอบเนี่ยวะ เฮ้ย โยนเลยวะเนี่ย ขี้เกียจเล่นแล้วเหรอขี้เกียจเล่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เวนเอาทูเลส
เออ สงสัยแบบ ไอ้เหี้ย แบบอารมณ์แบบ โห ทีมทำอะไรไม่ได้เลยวะ ไปโยนดีกว่าอย่างงี้วะ <laughs> เจอบ่อยนะเว้ย เอ้ย นี่ถ้าชนะนี่เพราะโค้ชจริงๆนะเนี่ยไม่ไหวนะเว้ย
เฮ้ย
เออ ต้องบอกสักทีนี่ เอลสูเม็ดส้มไง ใครเขาเม็ดม่วงเม็ดฟ้าอะไรไม่สนใจนะ แต่เอลสูเราเม็ดส้มนะ โอ้โห เหี้ยจะตาย ได้ปะเนี่ย โอ้ โอ้ ยังไง เฮ้ย สร้อยหน่อยเพื่อนสร้อยหน่อย เออ อุ้ย ชนะเออ เฮ้ย
บอกที่ชนะ
เออเจอเอลสูไปดิ เออ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมันพูดว่าไหนมึงบอกดีว่าชนะอะไรสักอย่างนี่แหละ อารมณ์จะพูดมาว่าไหนมึงบอกดีว่าชนะเพราะใครอย่างงี้ป่ะ อารมณ์นี้ป่ะ เชี่ยชนะเฉยเลยว่ะ อะไรของแม่งวะ โอ้ ชนะเฉยเลยว่ะ โห งี้โค้ชก็ได้ดาวไปเลยดิ ไม่แฟร์กับคนอื่นเลยนะเนี่ยโค้ชเอ้ย
นะ ไอ้สัสอย่างเอาอ่ะ
ยังจะพูดนี่ไง ยังเอางั้น โอ้ย เหี้ยมึงไม่ได้ทำอะไรเลย
แครี่3ชนะเฉยงงง
เฮ้ยแครี่สามชนะเฉยว่างั้นนะสภาพ
งงงวย
เอาจริงมันแบบ
งงกับงงใจ
โคตรอย่างแย่อะ แม่งไม่ได้อัดตอนต้นเกมมาเว้ยโห
เดี๋ยว
กะแบบ เอ้ย เล่นชิวๆเฉยๆอะโห ดูของโค้ชดิ นี่คือของที่โค้ชออกนะทุกคน ออกอย่างเงี้ยชนะแน่นอน เออ เป็นไง สุดยอดอะ นี่ ความเก่งกาจของโค้ชเรา ไปดีกว่า จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย